ละครสั้น เอฟ ซี เรื่องตอนคุณครูผู้ช่วยเหลือฉันมาตลอด เรื่องนี้นะคะพี่ทำย้อนหลังวันครูให้นะ
มัดปากให้ดีเนี่ยกลิ่นมันออก
มันมัดไม่ได้ดิ
ไปเลยค่ะ
กลิ่นมันออก
ตัวมันยาวอ่ะ
มันก็สับ
คุณครูคนนี้
เดี๋ยวถึงแมคโครก็ไปวางหลังรถก็ได้
ชื่อว่าครูเนย เธออายุประมาณ ยี่สิบแปด ปี เป็นครู เป็นครูผู้แสนดีของทุกคน
ขับทางไว้ทิ้งเหรอ
นักเรียนทุกคนชอบคุณครูดา
ได้ปะ
มันก็จากนั้นแหละก็ยังดี
ชอบคุณครูดาวมากกว่าคุณครูเนย
มันเริ่มเลย
แต่ว่านักเรียนชั้นป ห้า
ร้อยหกสิบสบายเลย
ชอบคุณครูดาว
จริงๆอยากกินเป็นปลาทูด้วยซ้ำ
มากกว่าคุณครูเนย
เนี่ยร้อยเท่าไหร่เนี่ย
นั่นก็คือเป็นคุณครู
ร้อยเจ็ดสิบ
ที่แข่งเอาเงิน
อยากกินเป็นเมี่ยงปลาทูมากกว่า
จากโรงเรียน
รับมาตัวเจ็ดสิบมึงขายร้อยเจ็ดสิบเลยเหรอเมย์
ซากุระ
เอาไหนจะผักไหนจะน้ำจิ้มเขาอีกล่ะ
เฮ้ยนั่นไง คุณครูเนยผู้แสนดีของเรามาแล้ว
อยากกินเมี่ยงปลาท
ใช่ใชู่ใช่
แต่ไปดูแล้วร้านป้าเฉอยเขาไม่ขายแล้วมั้ง
เสียงแทรกนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะคุณครูเนย
อียุ้ยมันก็ขายแต่ไม่ ไม่อยากกินยุ้ยมัน
เรื่องนี้นะคะจะยาวนิดนึงนะคะว่า
กลัวไม่อร่อย เมื่อวานลองกินไอ้นั่นของมันมันไม่อร่อย
พี่ทำย้อนหลังให้นะคะเป็นของขวัญนะคะ
หมูไข่น้ำจิ้มไม่อร่อยน้ำจิ้ม
ใครยังรักครูอยู่ก็อย่าเข้าใจครูผิดกันล่ะ
น้ำจิ้มมันจืดมันเปรี้ยวไงไม่รู้
คุณครูพรชัยค่ะ อะไรคะ คุณตรวจกันบ้านฉันหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวต้องสั่งวงกบประตูครัว
ถึงแม้คุณครูคนนี้จะร้ายสำหรับห้องป
แค่นั้นแหละ
แล้วก็
ห้า แต่ครูก็ดีสำหรับห้องปมหนึ่ง
ช่องลม
วงกบช่องลมเหรอ
นะคะ
วงกบแล้วก็อิฐบล็อกช่องลมอ่ะ
อืม
นี่ใครยังไม่ส่งงานครูมาส่ง
สี่ก้อน ประตูเท่าไหร่คูณเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
เจ็ดสิบ
เขาบอกว่าให้โจไปวัดเอาเอง ออสบอก
ถ้ามันใหญ่เกินแล้วเราจะเอาซื้อใหม่ทั้งประตูทั้งวงกบเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่สวย
รีบนั่งเลยหัวหน้าห้อง
แปดร้อยกี่ร้อยนะที่ห้องน้ำอ่ะเมย์
หัวหน้าห้อง
จะซื้อเป็นประตูไหมอะประตูห้องน้ำ
ทำไมนั่งอย่างนั้นล่ะคะ
เออใช้ได้งั้นสวย
อะเหรอ อันนั้นไปซื้อที่ไทยวัสดุ
เท่าไหร่นะ
แปดร้อยเท่าไหร่ เก้าร้อย
อ่าเก้าร้อยพร้อมวงกบ
เอะเอะไม่ดูกันนะ
โอ้ยเก้าร้อยแล้วเขาลดให้อีก
เมย์รู้ไหมวงกบเท่าไหร่รู้ไหม
วันนี้ครูจะมาสอนวิชาภาษาไทย
ฮะ เฉพาะวงกบอย่างเดียวที่มึงพูดถึงเนี่ย
ให้นักเรียนเขียน ตามแม่กอกานะคะ
นะ หกร้อย แล้วมึงคิดดูไปซื้อประตูใหม่พร้อมวงกบเลยเก้าร้อยไม่ดีกว่าเหรอ
ก็คือ แม่ แม่กงนะคะ ก็คือต้องมีสระ
ใจกลัวบอกให้นะ ไม่อยากจะใส่เป็นประตูเลยในครัว
ต้องมีตัวสะกดเคิงหลังคืององูนะคะ
ใส่เป็นอะไร
อยากใส่เป็นมุ้งลวดอย่างเดียว
มันกลิ่นมันออก
อยากใส่เป็นมุ้งลวดแล้วก็ติดม่านไง
ช้างดีมาก
กลิ่นมันออก
โอเคตอนนี้หมดคาบแล้ว
เออมึงไป search ดูด้วยไอ้เนี่ยเมย์
ใส่ประตูแล้วมีความรู้สึกว่ามัน
นะคะ
มันอับมันทึบไปหมดอะ อย่างน้อยมันแค่มันเออ
เมื่อไหร่ปอนี่จะมาเนี่ย
มองเข้าไปในมุ้งมองเข้าไปยังเห็นเป็น โล่งๆม ง
คุณครูขา มีเรื่องจะบอกค่ะ
ก็ทำได้นะ
จัสมินนะคะ
ใส่มุ้งลวดอย่างเดียวแล้วก็
หัวหน้าห้องอะเหรอทำไม
ม่านก็เอาซื้อมึง
เออ
เขาแย่งงานของหนูไปค่ะ
กลัวมึงกลัวกลิ่นออกก็ซื้อม่านมาติดสิ
อืมกูว่าก็สวยดีนะ
อะไรกันหัวหน้าห้องเธอมาพบครูตอน
นะ
ที่ห้องพักครู
ก็
เออ
ด้วยนะ
สวยดีนะแต่อาศัยเวลาทำ
ค่ะครู
มันมันจะทำให้ดูโล่งด้วย
กับข้าว อะซื้อ ซื้อไอ้นี่เมย์ซื้อไอ้นี่ ก็สวยดีนะอย่างที่พูดอะ
อะไร
ซื้อพัดลมดูดฟันออกไป
คุณครูคะ
มึงก็ติดพัดลมอ่ะพัดลมดูดอากาศตรงนั้นน่ะ
เออตรงครัว
โอเคเดี๋ยวครูบอกให้
เออ
แค่นั้นแหละ
จัสมินเธอมาพบครู
เดี๋ยวนี้มันมีมันมีม่านพลาสติกด้วยนะเมย์
ที่ห้องพักเรียนเธอ ห้องพักครูด้วยนะ
มีนะ
มีมันมีหลาย
ค่ะ
ม่านม่านพลาสติกอะม่านพลาสติกอะกันแอร์ออกมี
แบบ ใส่มุ้งลวดหนูว่าจะดูมันแลดูโล่งแลดูแบบ ใส่นั่นใส่ประตูแล้วมันดูอับดูทึบไปหมดเลยอะ
แย่ไปดิเออ
ครูบอกแล้วใช่ไหม
เนี่ยถ้ากูกูถูกหวยซะหน่อยกูจะซื้อบานเลื่อนใส่เลย เหมือนปะเนี่ยเหมือนอะไรนะเหมือนครัวเรนูอะ
เท่าไหร่
แต่มันมีเล็กกว่านั้นอีก
เท่าไหร่
นี่สี่โมงแล้วเรารีบกลับบ้านดีกว่า
อุ้ยก็หลายพันแหละแต่ว่ามันมีเล็กกว่านั้นอีก
มึง search ดูในลาซาด้ามึงดิ
วันนั้นมีนักเรียนคนหนึ่งชื่อว่าดาวที่แอบไม่ชอบ
ไอ้ม่านอะไรมึงอะ
ม่านอะไร
เออแต่ประตูไม่ดีอะดูอยากให้มองทะลุได้อะ
คุณครู
เออ
ไม่ชอบ
เราจะฆ่าตัวตาย
หนูก็อยากให้มองทะลุได้เวลาเราจะนอนเราก็ปิดม่านเอา
อย่านะ
มองทะลุได้ไง
คุณครูไม่เข้าใจ
เวลาจะทำกับข้าวก็ปิดม่าน
มันมี
คุณครูไม่
เอา
เม
เข้าใจ
มันมีพลาสติกใส
คุณครูแอบไม่เข้าใจ
ม่านแบบพลาสติกใสอะมึงลองไปดูเถอะ
ทำไมถึง
เหรอ
มี
คุณครูไม่เข้าใจเราแบบนี้
ม่านแบบพลาสติกใสอะ
จะ
ม่านเหมือนในห้องน้ำก็ได้
โดนเรียกไปพบ
ม่านห้องน้ำอ่ะ
เออประตูไม่สวยดูมันพี่ไม่ชอบ
เราก็เลยวิ่งไปที่คอนโด
นะ
อะไรมันทึบ
ดีกว่า
มันทึบประโจ
ๆเหมือนยายอะทึบ
จริงๆนะหนูไม่ค่อยเออ อยากให้มันมองแล้วมันโล่งเข้าไปหน่อยโล่งหน่อยอ่ะ
ๆไอ้ซื้อไอ้เนี่ย
ทำไมคุณครูต้องทำแบบนี้กับฉัน
อ่ะไปดิพ่อ
จะไปได้ยังไงเลยนะ
ด้วย
ไอ้คันเนี้ยแล้วก็
เนอะแล้วจะไปยังไงอ่ะ
แล้วก็แย่ไปเลย
นู่นน่ะหางมันอยู่นู่นน่ะ
เออมึงไม่แย่ไม่ได้ไปหรอก
อะไรกัน อะไรกันน่ะเมื่อแต่ร้องไห้
เออมันก็ผ่าไฟแดงกันหมดอะ เห็นป่ะ เนี่ยเนี่ยนี่มาแล้ว
คุณครูก็ได้โดนรถ
นี่นี่
อืมเออเออ
ชน จนเสียชีวิต
แคมรี่ปาดให้แล้ว
แคมรี่แคมรี่ไปเลย
กูว่าแล้วกูก็ไปบ้างละไอ้เหี้ยมาขนาดนี้แล้วนี่ มันยังถอยยาวเลยอะ
คุณครูโดนรถชนทำให้คุณครูได้เสียชีวิต
เนี่ยมันก็มาติดตรงนี้อีกอ่ะ
ไปดิเออไป
คุณครูค่ะฟื้นสิคะ
เหี้ยมอไซค์ไอ้เหี้ยก็มันทำตรงนั้นมันทำมาก่อน ไม่ใช่มาติดตรงนู้นหรอกตรงนู้นมันทำมาก่อน
คุณครูค่ะ คุณครูค่ะไม่น่าเลย
ตรงนู้นมันทำมาก่อน
ใครก็ได้ช่วยครูฉันที
อยากให้แบบ นอนทีวีอยู่แล้วแล้วแล้วมองเห็นในห้องครัว
คุณครู
แต่ว่าแอร์ไม่ออกไป
จบแล้วนะคะ
ใช่ไหม
ก็จบบริบูรณ์เลยนะคะก็คือ
ใส่ประตูมุ้งลวด
ผลสุดท้ายเนี่ยนักเรียนคนที่ชื่อดาวเนี่ย
อ๋อเธอใส่แค่ประตูมุ้งลวดใช่ไหม
ก็ไม่ชอบคุณครูเลยค่ะ
ใส่ประตูมุ้งลวด
บ๊ายบายค่ะ
เออแค่นั้นแหละ
แล้วก็หาม่านมา